หัวทิ่มนะลูก ค่อยๆเทลงไป
โอเคครับ
ลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ เออ จับเสาไว้ด้วย
โอ้ย มันปีนขึ้นมาเลยเว้ย ปีนขึ้นมาบันไดเลย
เปียกไหมล่ะ
เปียกอยู่
เออ แม่จับแล้ว
โอ้โห โคตรเยอะ โอ้ มีกระโดดด้วย
เอาไปเทอีกให้มันไกลๆหน่อย เออ ข้างหลังเขาไม่ได้ยิน
โอ้โห
เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็น
ๆ เด็กๆ ใจเย็นๆ
เออ เด็กๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเอาเทลงไปไกลๆหน่อยสิ เออ เห็นไหม เขาเบียดกันแล้วน่ะ น่ะ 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 เห็นไหม เขาขึ้นมาน่ะ
มันตายได้
เขาไม่ได้หายใจเลย
โอเค